คุณพ่อค่ะเป็นท้องผูกเรื้อรังค่ะเนื่องจากทานยาเป็นเวลานานค่ะอันเนี้ยค่ะคุณหมอมีวิธีแนะนำหรือวิธีการแก้ไขยังไงคะ
จริงๆเวลาเราคุยเรื่องท้องผูกเนี่ยหมออยากจะพูดก่อนว่าสาเหตุของท้องผูกใน Parkinson เนี่ยส่วนใหญ่มีมากกว่าหนึ่งสาเหตุนะ มันเป็นปัจจัยรวมในของหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโรค Parkinson เองนะครับที่ด้วยระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นเนี่ยอาการท้องผูกก็จะเพิ่มขึ้นด้วยตัวโรคของมันเองนะครับอย่างที่สองเนี่ยที่ท่านผู้ถามได้ถูกต้องเลยคือเรื่องของยาที่ทานนะครับยา
ค่ะ
Parkinson ส่วนใหญ่ทำให้ท้องผูกนะครับแต่ยาแต่ละตัวเนี่ยมีผลข้างเคียงทางด้านท้องผูกในสัดส่วนที่แตกต่างกันแล้วก็ขึ้นอยู่กับโดสยาที่ใช้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่3ก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยนี่แหละเพราะว่าด้วยผู้ป่วยที่ระยะเวลาของโรคที่ยาวนานขึ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยน้อยลงพอเราเคลื่อนไหวน้อยลงลำไส้ก็เคลื่อนไหวน้อยลงปัจจัยนี้เป็นจริงๆเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆอันหนึ่งที่ทำให้ท้องผูกนะครับอันที่ 4นะครับ
ค่ะ
ผู้ป่วย Parkinson มักจะดื่มน้ำน้อยนะครับเพราะกลัวเรื่องเข้าห้องน้ำบ่อยหรืออะไรต่างๆในลักษณะแบบนี้พอเขาดื่มน้ำน้อยเราก็ค่อนข้างแห้งเราก็ใจคิดง่ายๆในลักษณะแบบนั้นก็ทำให้มีอาการท้องผูกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารที่ทานนะครับผู้ป่วยบางรายเนี่ยที่จริงทานก็ทานไม่เยอะนะครับเขาไม่ได้ทานมากนะครับแต่ว่าเขาจะมีความรู้สึกเหมือนอยากจะถ่าย ในลักษณะแบบนี้มันก็เหมือนกับว่าจริงๆไม่ได้ทานเยอะเท่าไหร่เลยแต่มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะถ่ายแต่ว่าไม่มีแรงเบ่งต่างๆในลักษณะนี้เพราะว่ากล้ามเนื้อนะครับมีภาวะเกร็งมีอะไรต่างๆแรงเบ่งต่างๆน้อยลงคราวนี้อันนี้คือปัจจัยหลักๆนะครับที่
ค่ะ
หมอจะพูดให้ฟังแต่ว่าจริงๆเนี่ยปัจจัยที่ทำให้ เขามีอาการท้องผูกเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาคุยกันว่าถ้าอาการเยอะๆนะครับที่คำถามเมื่อกี้นี้ว่าถ้ามีอาการของโรค Parkinson ที่มานานนะครับและมีเรื่องของอาการท้องผูกพวกนี้เราจะแก้ไขยังไงก็ต้องดูปัจจัยตรงที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ว่าปัจจัยอันไหนที่เป็นปัจจัย ของผู้ป่วยท่านนั้นซึ่งบางครั้งเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับโดสยาที่บอกจริงๆนะครับแต่หมออยากที่จะให้มองในลักษณะแบบนี้ว่าการแก้ไขปัญหาตรงนี้อยากให้มันเป็นการแก้ไขในลักษณะผสมผสานนะครับโดสยาก็อาจจะเกี่ยวแต่ยาก็ต้องจำเป็นที่ต้องทานและอาจจะต้องไปคุยกับแพทย์ผู้ทำการรักษาครับว่าเอ๊ะในผู้ป่วยท่านนั้นมียาชนิดไหนที่ทำให้ท้องผูกเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับยาในกลุ่ม anticholinergics หมอยกตัวอย่างนะครับผมที่เป็นกลุ่มยาที่ใช้ในผู้ป่วย Parkinson บางรายที่มีอาการสั่นรุนแรงเนี่ยเกิดจะทำให้ท้องผูกมากอันนี้เราอาจจะ ลดปริมาณลงนะครับหรือปรับเป็นใช้ยาตัวอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะช่วยในเรื่องของอาการท้องผูกได้เยอะผู้ป่วย Parkinson ต้องทานน้ำเยอะๆนะครับหลังทานอาหารต้องพยายามเน้นให้เรื่องของผู้ป่วยมีการเคลื่อนไหวพยายามเดินพยายามอย่างน้อยนะครับอย่านอนลงให้เขาลุกขึ้นนั่งส่วนหนึ่งก็จะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
การเคลื่อนไหวของลำไส้ในตรงนี้นะครับแต่เดินหลังรับประทานอาหารดีที่สุดนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดินนะครับจะช่วยในเรื่องของการย่อยอะไรต่างๆได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
นอกเหนือจาก วิธีการปรับอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างในแต่ละบุคคลเนี่ย สิ่งที่สำคัญอย่างนึงคือเรื่องของยาถ่ายครับยาถ่ายเนี่ยก็ต้องพูดว่ามีความจำเป็นในผู้ป่วยพาร์กินสันผู้ป่วยบางรายต้องใช้ยาถ่ายเพื่อช่วยนะครับยาถ่ายสามารถเริ่มได้ตั้งแต่ในเรื่องของยากลุ่มที่เพิ่มไฟเบอร์นะครับทำให้ไฟเบอร์มีปริมาณอุจจาระมีปริมาณมากขึ้นนะครับหรือยาที่เป็นในลักษณะของ ช่วยในเรื่องของการบีบตัวของลำไส้นะครับหรือยาทำให้อุจจาระลื่นมากขึ้นนะครับซึ่งยาหลายๆตัวเนี่ยก็สามารถ ซื้อได้ที่ร้านยานะครับผมบางยาบางตัวเป็น over the counter บางตัวอาจจะต้องใช้ใบสั่งแพทย์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยท่านนั้นๆนะครับว่าแพทย์จะพิจารณาเลือกตัวไหนที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการท้องผูก
ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะคะบ๊ายบายค่ะ